พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เรื่องราวของหลวงพ่อเคลือบผจญกับเสือสมิงในป่าลึก ระหว่างลุกขมูลอยู่นั้น เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ท่านได้เล่าให้นายวิเชียรผู้เป็นหลานชาย และศิษย์ใกล้ชิดอีกหลายๆท่านฟัง มีปรากฏอยู่ในหนังสือชีวประวัติหน้าที่สี่บันทึกโดยพระอาจารย์สมปองอดีตเจ้าอาวาสรูปที่สี่ของวัดหนองกระดี่เก่าความว่า คืนหนึ่งเป็นเวลาดึกสงัด ขนาดตัวท่านนั่งทำภาวนาอยู่นั่นเอง ปรากฏว่ามีหญิงสาวหน้าตาดี ผิวพรรณสะอาดสะอ้านเรียบร้อย ดูไม่เหมือนสาวชาวป่าทั่วไป เข้ามาบอกท่านว่าแม่กำลังป่วยหนัก ขอให้หลวงพ่อไปช่วยรักษาให้ที ตัวท่านนั่งเพ่งพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งก็ทราบว่าเป็นเสือสมิงแปลงมา ท่านจึงล้วงลงไปในย่าม หยิบได้ว่านยาหัวหนึ่ง แล้วบอกกับโยมผู้นั้นไปว่า โยมเอายานี้ไปต้มกินก็แล้วกัน ทันทีที่ท่านโยนว่านยาตัวนั้นตกถึงพื้น ร่างของหญิงสาวผู้นั้นก็ได้กลายเป็นเสือทันที และหมายจะกระโจนเข้าใส่หลวงพ่อ หลวงพ่อจึงหยิบเอาก้อนดินตรงหน้า เสกแล้วโยนใส่ไปทันที เสือตัวนั้นหายเข้าไปในความมืดแล้ว ไม่ปรากฏออกมาให้เห็นอีกเลย ท่านเกิดความสังเวชใจ จึงได้แผ่เมตตาให้ หลวงพ่อท่านเคยกล่าวกับนายวิเชียรเอาไว้อย่างน่าคิดว่า เดรัจฉานวิชาเป็นของมีอยู่จริง เป็นของขวางของเสื่อมหาประโยชน์ไม่ได้ เมื่อนายวิเชียรพูดขอคาถาจากท่าน ท่านก็ถามว่าจะเอาอะไร นายวิเชียรตอบท่านว่า ขอคงกระพัน ท่านก็บอกว่า เอาหรือเรื่องเจ็บตัวทั้งนั้น เอาเมตตาดีกว่า ก็รับว่าเอา ท่านจึงเรียกให้เข้ามาใกล้ๆ แล้วใช้มือลูบศีรษะสอนว่า ภาวนาสิลูก ภาวนานั่นแหละ ต้นทางมรรคทางผลทางนิพพาน แล้วท่านก็ท่องนำว่า เมตตัญจะสัพพโลกัสมิง เลื่อยไปกระทั่งจบ เมื่อนายวิเชียรอ้าปากจะขอคาถาคงกระพันอีก ท่านได้เอนตัวลงนอนทันที และไม่ได้พูดอะไรต่อไป จึงไม่ได้เซ้าซี้ท่าน มาเอาได้วันถัดมา ระหว่างบีบนวดให้ ด้วยคำภาวนาสั้นๆว่า นะอุดโมอุด อุดทั้งรูขี้และรูขน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่